คืนนี้ไม่ต้องห่วงตรงนี้ฉันจะดูแลด้วยชีวิตของฉันฝากดาวบนฟ้า ร้องเพลงนี้ให้เธอฟัง
อยู่เฉยๆน้องๆ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่เอง อ๋อ นี่เหรอว่าที่เขาเรียกเด็กแว้นนะฮะ
เด็กแว้นเหรอ
พวกมึงใช่ไหมที่ชอบปากระจกรถอะฮะ ใครหัวโจกมึงวะ ออกมาคุยกันหน่อยเด้
กูเอง มีอะไรหรือเปล่า ฮะ ฮะ เก๋าเหรอฮะ เก๋าเหรอ ถือว่าเป็นทหารแล้วเก๋าเหรอ ฮะ เก๋าเหรอหืม หืมเอาหินกูขึ้นมา
นี่ไง ไอ้หยุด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  อะไรกันวะ อะไรพวกมึง ขอให้เป็นทหารรับใช้ชาติไม่ใช่มาเกะกะละลาน น้องใจเย็นน้องใจเย็น มีอะไรคุยกัน ผมจ่าขมลมโชย เป็นผู้บังคับบัญชาของไอ้เด็กๆพวกเนี้ย มีอะไรคุยกันดีกว่า เพราะทหารน่ะ เขาไม่รังแกประชาชนหรอก
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง ขอค่อนคืนมากกว่านี้ แต่ขอร้องเลยน้อง กลับไปเถอะ ทหารเขาไม่รังแกประชาชนหรอก
เฮ้ย จ่าไม่ไหวแล้วนะจ่า
หยุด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  โอ้ยสัตว์แม่งต่อยเอียงเลยสัตว์เอ้ย เฮ้ย บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วทหารเขาไม่รังแกประชาชน
จะไม่เหลือหน้าเดินแล้วนะจ่า
แต่ทหารเขาก็เป็นคนนะเว้ย เขาก็มีศักดิ์ศรีนะเว้ย เมื่อประชาชนรังแกทหารอย่างนี้ ทหารก็ขอเตะสั่งสอนท่านหน่อยเถอะวะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
น่าผิดหวัง น่าผิดหวังจริงๆ
น่าผิดหวังจริงๆ เป็นทหารหารเนี่ย มีหน้าที่รับใช้ชาติไม่ใช่ไปชกต่อยกับชาวบ้านชาวช่องเขา
ขออนุญาตครับผม
ผมจะพูดไม่จบ ผมอยากจะถามคุณว่า ตาผมเนี่ย ไปทำอะไร
ไปลบครับ
ไปทำตาสองชั้น หมอก็จะทำให้สองข้าง คราวนี้ผมหยุดราชการไม่ได้ไงก็เลยทำตาสองชั้นแค่ข้างขวาก่อน ที่หน้าหมอนัดอีกข้างหนึ่ง พอข้างนี้ทำย้ายมาปิดข้างนี้จบไหมจบ หูผมนี่ คุณรู้ไหมหูผมเนี่ยทุกวันนี้เป็นยังไงทำไมล่ะ ทำไมผมจึงต้องพูดเสียงดัง พูดไปเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองอยู่แล้ว ผมอยากจะถามคุณว่า หูผมเนี่ยไปทำอะไรมา
ทำหูสองชั้นมาครับ
หูนี่ไม่ใช่อาคารพาณิชย์
อาคารพาณิชย์มันสามชั้นครึ่งครับผม
อาคารพาณิชย์ที่ยังสร้างไม่เสร็จ สองชั้นไหม ผมจะบอกคุณให้ ที่ขาของผมเนี่ย คุณรู้ไหม มันมีอะไร มันมีเหล็กเส้นดำอยู่ หนาขนาดนี้ ตอนนี้เราไม่เท่าไรหรอก แต่ยามหน้าหนาวธันวามกรากุมภา ลมหนาวโชยมาเนี่ยมันสะท้านไปถึงกระดูก ผมอยากจะบอกพวกคุณให้ว่า ทุกคนน่ะ มีอดีตกันทั้งนั้น จ่า มีจ่าคนเดียวเท่านั้น ไม่เคยล้อเลียนปมด้อยของผมเลย อืม ผมรู้นะว่าลับหลังผมเนี่ย ทุกๆคนเนี่ยล้อเลียนผมเป็นประจำ ผมไม่ได้โง่หรอก ก็มีจ่าคนเท่านั้นแหละที่มีวินัย อันนี้ผมยอมรับ
ครับเอ่อคือเอ่อ
จ่ามานี่ดิ
เอ่อไม่ไม่ ไม่เป็นไรหรอกครับผม
อืมจ่ามาเถอะผมไม่ทำอะไรจ่าหรอกนะ เพราะว่าจ่าเนี่ยไม่เคยล้อเลียนผมไง
เอ่อ เอ่อเอ่อคือเอ่อ
ผมบอกให้มาดิ
เอ่อคือเรื่องมันเป็น
ผมไม่อยากรู้เรื่องอะไรทั้งนั้นแหละ ผมอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนเริ่มต้นก่อนเท่านั้นเอง
เอ่อ
เป็นทหาร มันต้องอดทน อดกลั้น ใครใครเป็นคนเริ่มต้นก่อน
ผมครับ ผมคนเริ่มต้นก่อนครับผม
อืม จ่าเป็นหัวหน้าเขาแท้ๆทำไมจ่าไม่ดูแล
ผมผิดเองครับผมที่ไม่รู้จักอดทนอดกลั้นไม่รู้จักรักษาระเบียบวินัยของทหารครับผม
เด้ งั้นจ่าก็ไปติดคุกแทนลูกน้องของจ่าก็แล้วกัน
ทราบครับผม
นี่คือพิมพ์เขียวของเรือนจำทั้งหมดนะ ที่เราจะต้องหนีไปด้วยกัน
มีเสียแรงที่ข้าสักให้เอง
อุปะ ยังยังไม่หมด เราจะต้องขุดอุโมงค์ โผเอาตังเกียร์ นี่ เป็นไงภูมิใจหรือเปล่าที่มีลูกน้องฉลาดแบบนี้อืมอืมงงงงที่ท่า อย่ามามองอย่างนั้น
ขอเชิญจ่าขมลมโชยเข้าสู่ห้องสวีทสีชมพู
รีบใส่เสื้อเร็วเดี๋ยวผู้คุมเห็นแผนที่ ไอ้ขมนะไอ้ขมสั่งกูขังลืมเลย นี่กูฝันไปหรือเปล่าเนี่ย
มึงแทงมือกูทำไมเนี่ย
มึงเจ็บไหม
จะเหลือเหรอเจ็บสิ
เฮ้ยงั้นแสดงว่ากูไม่ได้ฝันดิวะเฮ้ย
เป็นไงพลทหารเอก นี่ฉันยังไม่ได้เซ็นปล่อยตัวกันอีกเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันออกไปจะเซ็นปล่อยตัวแกเอง รับรองว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะไม่มีอีกแล้ว
จ้า ดูนี่
มึงแทงกูทำไม
เขาเรียกว่าเชือดไก่ให้ลิงดู
เอาเถอะ มึงอยากทำอะไรก็ทำเถอะ
ดึงไปเศร้าซะอย่างนั้นแหละ
คนเราอะนะ มันจะเป็นอย่างที่คนอื่นเขาอยากให้เป็นไม่ได้หรอก
เรียนรู้เร็วเกิน มึงแทงกูทำไม
เชือดลิงให้ไก่ดู
ถือว่าหายกัน เจ้าคิดเจ้าแค้นเหลือเกินนะไอ้สัส
รู้ชื่อจริงได้ไงเนี่ย คนที่รู้ชื่อจริงฉันน่ะฉันแทงไม่นับ เจ็บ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 
อยู่ในเนี้ยจ่าต้องเดินตามผมและจะปลอดภัย
ไอเอกมึงทำยังอยู่คุกตะลูเตาเฮ้
หรืออยากจะลองล่ะเฮ้ย
แม่ ใจเย็น
อืม ไอ้พวกที่อยู่ข้างหลังเนี่ยโดนจ่าสั่งขังทั้งนั้นแหละ ในคุกเนี่ยมันมีกฎของเรา เงินใช้ไม่ได้ ถ้าอยากจะได้อะไรให้เอาบุหรี่มาแลก มาม่าหนึ่งซองก็บุหรี่สิบม้วน
แล้วอยากได้น้ำอัดลมสักกระป๋องล่ะ
เอาบุหรี่มาแลกสิบห้ามวน
แล้วอยากได้บุหรี่สักยี่สิบมวนล่ะ
ก็เอาบุหรี่มาแลกยี่สิบห้ามวนเฮ้ย นี่แกเล่นไม่เลิกหรือไงเนี่ย จ้า อย่าหันกลับไปมอง
นี่เวลามันผ่านไปกี่ปีแล้ววะเนี่ย
โอ้โห ยังไม่ถึงอาทิตย์เลย อย่า มันเป็นลาง หันไปทำไมอ่ะ
ประวัติทหารกล้าอย่างกูนะ ต้องมาเสีย โดนสั่งขังคุก เพราะทำอะไรไม่ถูกใจเจ้านายแค่นี้เหรอวะ
แล้วมึงสั่งขังกูมากี่ครั้งแล้วล่ะ สำนึกแล้วหรือไง
คนอย่างกู ไม่รู้ว่าจะมีใครมารับกูออกจากคุกหรือเปล่าก็ไม่รู้
หมด
ขอบใจไว้น้อง
นั่งทำงาน หลายปี ยังไม่ไปไหน